ไปค่ะ
สวัสดีครับผม คำสนิทอะ อาริงกาโต พอแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมตี๋วิวิศน์นะครับ พาน้อง Pikachu มานะครับ อันนี้เป็นผู้ชาย Pikachu ผู้ชายนะครับ ดูได้จากหาง
ดูยังไงคะว่าเป็นผู้ชาย
อ่ะหันหลังหน่อยสิดูที่ว่าไงเป็นผู้ชายนี่ครับ หางก็จะแหลมๆนะครับ
อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงหางจะเป็นหัวใจ โอเค well done well done นะครับ วันนี้จะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ไป ร่วมงานนะครับ ชื่องานว่า Pokemon คริสต์มาส อะไรวะ
เป็นเคี้ยว
โทษที
Pokemon คริสต์มาส
เริ่มใหม่ไหมหรือว่าคัดได้
ไลฟ์สดอีกแล้ว ไม่เป็นไร
อ่ะ
เรียว เราเรียวเราเรียว
Pokemon คริสต์มาส
Special
Pokemon คริสต์มาส Special นะครับ ก็เป็นงานแน่นอนว่าเราพา Pikachu มานะครับก็ต้องเป็นงานเกี่ยวกับ
อืม
Pikachu เกี่ยวกับ Pokemon แน่นอนนะครับ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่ 27 ธันวาคมที่เอเทรียม 2 ชั้น G นะครับ สยามเซ็นเตอร์นั่นเอง
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะ
นะครับ รูปแบบงานก็คือเป็นธีมเกี่ยวกับคริสต์มาสช่วงวันคริสต์มาสนะครับ แน่นอนพอวันคริสต์มาสเราก็จะมีต้นคริสต์มาสแต่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสธรรมดาใช่ไหมจ๊ะ มีพยักหน้า เป็นต้นคริสต์มาสที่เป็นธีมของ Pokemon นะครับ อยากรู้ว่าต้นคริสต์มาสนี้จะเป็นยังไงต้องไปดูที่งาน
อืม
นะครับผมแล้วก็ตลอดทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาถึง 27 ธันวาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ
อืม
มี mission มีภารกิจให้ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เล่นกันนะครับ แล้วก็มีแจกของรางวัลทุกๆวันนะครับ แล้วก็มีสอนการเล่นนี่ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็น Pokemon การ์ดเกมนะครับ ใครที่เล่นไม่เป็นนะครับและอยากเล่นเป็นเนี่ยก็จะมีสอนที่งานเลย
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้ของรางวัลชุดนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นชุดของขวัญ Pokemon การ์ดเกมเนี่ย ซึ่งมีมูลค่าถึงเท่าไหร่ครับ 1,868 บาทต่อชุดนะครับ ใครอยากได้นะครับ อันนี้นะฮะต้องไปวันที่ 25 ธันวาคมเท่านั้น อันนี้คือวันเดียวสำหรับแจกชุดนี้นะฮะ มีทั้งหมด 1,000 ชุด แจกฟรีๆเลย
อืม
นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าอันนี้เป็นของแบบ
ของแท้
ของพรีเมียมเป็นของแท้จากญี่ปุ่นเลย
อืม
นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปวันที่ 25 เนี่ย ก็อาจจะมีของรางวัลอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ ก็จะมี นี่วันที่ 25 ก็จะมี Meet and Greet ด้วย
อืม
ได้ Meet and Greet ตัวเป็นๆเลยนะครับ จากน้อง Pikachu นะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
อืม
อยากจะเชิญชวนไปเล่นกันเยอะๆนะครับ รับรองว่ายังไงก็มีคุ้มกับคุ้มแน่นอนนะครับ
โดยส่วนตัวแล้วตีชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้ไหมคะการ์ดเกม
เด็กเด็กๆก็เล่น นะครับแต่พอโตมาก็ยังอยากเล่นอยู่นะครับนี่ฮะเพราะนั้นอันเนี้ยน่าเล่นมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันเล่นง่ายครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทาง Pokemon การ์ดเกมเขามีภาษาไทยแล้วแปลเป็นภาษาไทยได้ซึ่งสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นดีเลยคือเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เหมือนกับว่าฝึกสมองด้วยนะครับมันเป็นการที่สนุกอะสนุกแน่นอนนะครับ อยากให้ได้จริงผมยังอยากได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วเฮ้ยบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดอะเราคงไม่สะดวกไปอะทำยังไง นะครับก็อดไงครับผมอดได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือเราสามารถ ไปติดต่อได้นะครับที่ตัวแทน True นะครับทุกสาขาเลยนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ pokemonthailand.com ครับ เพื่อที่จะไปลุ้นรับนี่ได้เลยแจกเลยนะครับ 1,868 บาทนะครับมูลค่านะครับเป็นของแท้นะฮะแล้วก็ภายในงานเนี่ย ตั้งแต่ 15 ถึง 27 ก็จะมีของสินค้าลิขสิทธิ์แท้จาก Pokemon เลยโอ้โหแฟนๆ Pokemon แฟนๆ Pikachu นี่ห้ามพลาดเนอะจริงไหมจริงไหม ได้ไปเจอตัวจริงด้วยครับ
ไปในงานจะได้เจอตี๋ด้วยไหมคะ
อาจจะเจอต้องรอลุ้นครับอาจจะแวบๆไปคอยดูผมไม่ดีผมอาจจะพรางตัวไป
อืม
ใส่แมสใส่หมวก แต่จะมีหางกระดิกกระดิกเล่น อ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อยดีกว่าโชว์หน่อยมีเพลงไหมฮะ มีไหม อ่ะถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์ทำอะไรได้บ้างลูก อ่ะโชว์หน่อยกระดิกหูหน่อยเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กระดิกหูลูก ear ears ears กระดิกหูเอ้ยกระดิกหูโชว์ อ่ะใส่เอวใส่เอว อ่ะเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วจ๊ะจ๊ะ นี่ อ่ะหมุนตัว turn around turn around นี่เจ๊ะ เต้นหน่อยมาในธีมวันคริสต์มาสครับผม อ้าวขอดู Pikachu หน่อย เอ้
ตีเขา
ยเจ๊เอ้ปิกาปิกา Pikachu Pikachu Jingle bell jingle all the way นะครับน้องๆหนูๆห้ามพลาดนะครับต้องมาให้ได้นะครับย้ำอีกทีนะครับวันที่15ธันวาคมถึง27ธันวาคมนะครับที่เอเทรียม2ชั้น G สยามเซ็นเตอร์นะครับมาเจอกันเยอะๆครับรับรองว่าสนุกสนานได้ของรางวัลแจกกลับบ้านไปอย่าง happy มีความสุขแน่นอนนะครับหรือใครที่ เคยเก็บไข่
อืม
จำได้ไหมฮะ Pokemon ไปตามเก็บไข่เก็บนะฮะต้องไปที่งานนี้ด้วยนะครับห้ามพลาดเลยครับมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับผม
โอเค
สุดยอด
ลากันไปนะคะกับ Pikachu
bye bye さよなら bye bye ครับให้ดู Pikachu หน่อยนะ